สถานการณ์การสู้รบชายแดนไทยกัมพูชาและทำให้แรงงานกัมพูชาเนี่ยทยอยเดินทางกลับประเทศ
ก็คือถ้าถ้าจะให้พูดตรงๆนะตั้งแต่ที่ผ่านๆมาเนี่ยไม่มีหนักหนาสาหัสสากรรจ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงาน
เท่ากับ
คราวนี้เท่ากับคราวนี้
เท่ากับ อือหือ
เพราะว่ามันเป็นการสู้รบแล้วก็มีขบวนการต่างๆเยอะแยะที่จะทำให้แรงงานที่เขามีข้อผูกพันแล้วทำงานในประเทศไทยเนี่ยอยู่มายาวนานเนี่ยเขาต้องกลับไปประเทศของเขา
อืม
นะครับ ความผูกพันระหว่างนายจ้างลูกจ้างที่เข้ามาตามถูกต้องตามกฎหมายกติกาเนี่ย
ค่ะ
ตัวเลขทั้งหมดที่กระทรวงแรงงานว่ามาเนี่ยประมาณ ห้าแสนสี่ ห้าแสนสี่ที่จดทะเบียนถูกต้องที่เข้ามาตามกติกา
ก็คือทั้งหมด อ่า
ทั้งหมดแต่แรงงานที่เข้ามาในจริงๆในประเทศไทยเนี่ยของเราเนี่ย เอาตัวเลขจากทูตเลยฮะทูตก่อนหน้าที่จากทูตของกัมพูชาก่อนหน้าที่จะมีเกิดเหตุการณ์เนี่ยนะประมาณสองล้านกว่าคน
อืม
คือเข้ามาในทางถูกต้องและไม่ถูกต้องสองล้านกว่า
เดี๋ยวนะคะ
ไปเช้าเย็นกลับก็มี
ไอ้ที่จดทะเบียนเนี่ยห้าแสนกว่าแต่ตัวเลขทั้งหมดที่ทั้งถูกต้องโอ้โหทำไมมันต่างกันเยอะจังเลยคะ
ห้าแสนสี่ สองล้าน เออเยอะครับเยอะอันนี้เป็นตัวเลขที่ข้อมูลอ้างอิงได้จากสถานทูต
โอ
กัมพูชาประจำประเทศไทยด้วยก่อนหน้านั้น
้ ค่ะ
และทีนี้นี่คือสาเหตุที่ที่จะต้องเข้าไปมันมันจะมีแรงงาน
อืม
ข้ามไปข้ามมาก็มี
หมายถึงรายวันใช่ไหมคะ
ตามแนวชายแดน เออรายวันมาตัดอ้อยมาเก็บ
อ่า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 
ผลไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็ประมาณประมาณหลายหมื่นคน
อันนี้นี่พอปิดด่านแล้วแล้วรับผลกระทบเลย
พอปิดด่านได้รับผลกระทบเลยฮะ
คนเหล่านี้เลยอืม
ได้รับผลกระทบเลยแล้วทีนี้หลังจากที่ตัวเลขต่างๆนี่นะ ที่มันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้มันก็ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
อย่างแน่นอนล่ะแต่ในขณะเดียวกันคำว่าได้รับผลกระทบมันก็ได้รับผลกระทบทั้งสองฝ่าย
ค่ะ
ก็คือ ก็คือผู้ใช้แรงงานจากกัมพูชาที่เขามาอยู่ประเทศไทยอย่างมีความสุข
อือหือ
เขามาหางานทำเขามีรายได้นะครับส่งเงินไปกลับไปบ้านเขากับการที่เขาจะต้องกลับไปจากผู้ มีอำนาจให้มีการสั่งไปจะเป็นข่าวอะไรต่างๆเพื่อที่จะยึดที่ยึดทางเขาก็ต้องไป กลับพอพอกลับไปแล้วก็ยังตามข่าวตามแนวชายแดนนะเขาก็อยากจะกลับมาอีกมีการหลบเข้ามามีการทหารตรวจตาดูแลก็หลังจากที่ปิดด่านเนี่ยคือเขาก็ลำบากนะ
อืม ค่ะ
ถ้าพูดถึงอ่ะ คนมันก็รู้จักกันนะถ้าพูดถึงคนที่มันมีข้อผูกพันกันมันก็ติดต่อกัน
คุ้นเคยกัน
คุ้นเคยกันระหว่างนายจ้างลูกจ้างมันก็ติดต่อกัน
ค่ะ อือหือ
ปกติเราก็ได้รับทราบจากข้อมูลต่างๆอย่างนี้นะฮะคุณชมพูนุช
ค่ะ
ครับ
ท่านเอกพรตอนที่ได้รับรายงานสถานการณ์นี้มันโอ้โหท่านท่านท่านธีรชัยบอกมาว่ารุนแรงที่สุดตั้งแต่แบบว่าเคยมีมาใช่ไหมคะแล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมคะ
ครับ บังบังเอิญพวกเราเนี่ยได้เสนอให้มีการประชุมลับในคณะกรรมาธิการการแรงงาน
ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรนะครับ วิธีที่เราจะติดตามเรื่องนี้เนี่ย อธิบายได้เป็นสามกลุ่ม
ค่ะ
คือกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยเป็นกลุ่มตามข้อตกลงหรือที่เรียกว่าแรงงาน เอ็ม โอ ยู
อื ม
ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้รัฐบาลเนี่ยทำข้อตกลงกับ
ค่ะ
ประเทศต่างๆได้ในการจ้างแรงงานนะครับ
อืม
แรงงานสัญชาติพม่าในกลุ่มนี้ก็มีประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น คน
ค่ะ
นะครับในกลุ่มที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มที่ลักลอบเข้ามาอยู่แล้วในอดีตจนถึงปัจจุบัน ซึ่งซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือว่าจะต้องอาศัยมติคณะรัฐมนตรี ผ่อนผันให้อยู่ต่อเหมือนกับที่ล่าสุดเนี่ยตอนช่วงที่มีการเริ่มยิงกันแล้วเนี่ย
อื ม
แรงงานกลุ่มนี้เนี่ยก็ได้รับการผ่อนผันให้ต่อไปอีกหกเดือน
อ๋อค่ะ
จากวันที่ ยี่สิบสองกรกฎาคม
กฎหมายล่าสุดนี้นะอ่า
ครับแต่เป็นมติคณะรัฐมนตรีนะครับส่วนกลุ่มสุดท้ายเนี่ยก็คือแรงงานตามชายแดน
ค่ะ ค่ะ
ไปกลับที่ใช้ border pass นะครับ แรงงานไปกลับนี้ก็เป็นแรงงานในภาคเกษตรซึ่งเป็นส่วนใหญ่ดังจะเห็นอย่างที่ท่านธีรชัยพูดถึงเรื่องการเก็บลำไยทุเรียนตามแนวชายแดนนะครับในสามกลุ่มนี้เนี่ย
อืม อืม
เป็นปริมาณที่เยอะ ผมขออนุญาตใช้คำว่าเงาของเศรษฐกิจ
อย่างนั้นเลยนะคะ
นี่ผมขอใช้คำนี้นะครับ
เงาเลยนะ เป็นเงา
นะครับเป็นเป็นเงานะครับเพราะว่า
ก็คือต้องเคียงกันไป
ก็ขนาดคณะรัฐมนตรียังต้องยอมผ่อนผัน
อื
สำหรับการมาทำงานด้านก่อสร้างด้านเกษตรการเป็นเงานี้มันก็มีสองแบบ
ม ค่ะ
เป็นเงามืดหรือเงาสว่าง
อ่า
นะครับถ้าเกิดเป็นเงาสว่างเนี่ยเราก็สามารถจะตรวจสอบแรงงานของกัมพูชาได้ทุกแบบ
ค่ะ
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยตรวจสอบยากมากนะครับ
อ๋อ
ส่วนเงามืดเนี่ยวันนี้อันตรายเพราะว่าสภาพการสู้รบเนี่ย เราเห็นผู้นำจิตวิญญาณของกัมพูชาเนี่ยแล้วน่าตกใจ
อือหือ
เช่นการใช้คำว่า don't Thai to me
อืม
หมายถึงว่าอย่ามาพูดเรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยเราแบนประเทศไทยหรือใช้คำว่าศัตรูของพวกเรา เป็นการสะท้อนให้คนกัมพูชามองว่า ประเทศไทยเป็นศัตรูของเขานะครับหรือพฤติกรรมของคนกัมพูชาที่มีภาวะภูมิคุ้มกันทางสังคมบกพร่องมีการเหยียบธงชาติไทยมีการเอามาม่าไปทิ้ง
อืม อืม
กระแสพวกนี้แหละครับมันจะส่งผลทางตรงและทางอ้อมต่อคนกัมพูชาที่ทำงานอยู่ในประเทศไทย
อ่า
วันนี้อาจจะยังไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่ถ้าวันหนึ่งข้างหน้า มีปัญหาขึ้นมาทางความรู้สึกเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้งและมีพฤติกรรมที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของประเทศ
โอ้ บางอย่างมันเหมือนซึมบ่อทรายเหมือนกันนะคะ น้ำซึมบ่อทรายเหมือนกันนะ รับข้อมูลทีละน้อย เห็นภาพความเกลียดชังทีละน้อย โอ้โห นี่น่ากลัวนะคะ ถ้าจะไปกระทบถึงเรื่องความมั่นคงเนี่ย
ใช่
แต่แต่แต่เรื่องนี้เราคุยกันในกรรมาธิการนะครับและเป็นการประชุมลับครับ
ค่ะ อ๋อ เพราะว่าเท่าที่ดูแล้วเนี่ยทุกท่าน ที่จำเกริ่นให้ฟังตั้งแต่แรกว่ามันมี มันมีข่าวลือ มันมีการสร้างข่าวขึ้นมาทำให้ชาวกัมพูชาที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย เอ่อ รู้สึกหวาดกลัว
ครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าข่าวอันไหนจริงอันไหนปลอม เท่าที่ฟังรายงานมาในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือกระแสความรักชาติเนี่ยมันมีแต่ในขณะเดียวกันในกระแสในพื้นที่ก็ยังไม่มีอะไร ก็ยังไม่มีอะไรที่คือกระแสความรักชาติมันมีจริงล่ะ
อืม เท่าที่ฟังจากนักข่าวที่เขาลงพื้นที่เขาก็จะบอกว่าชาวกัมพูชาส่วนใหญ่บอกว่าจริงๆแล้วเขาอยากทำงานต่อ
ฮะ ใช่ครับ
เพราะว่าเมืองไทยเนี่ยคือเป็นเมืองที่เขาสามารถที่จะสร้างรายได้อะไรเขาได้เพราะเขามีเงินมีรายได้เขาก็จะไปใช้หนี้เอาส่งให้กับที่บ้านแต่แต่เขาบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยพ่อแม่บางทีพ่อแม่จากที่นู่นน่ะโทรมาบอกเอ้ยลูกกลับหรือยังเอ้ยเดี๋ยวเขาจะเอาคดียัดคดีให้นะอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่คือตัวนี้แหละที่เขาเฮโลสารพากลับไปในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ
อืมค่ะ
ประมาณ หกเจ็ดแสนคนนะไม่ใช่สามแสนสี่แสน
หกเจ็ดแสนเลยเหรอ
หกเจ็ดแสนคน
โอ้โห
นะครับไปวันละสามหมื่นสามหมื่นสามหมื่น นะครับสามหมื่นกว่าแออัดกัน เปิดโอกาสให้ปล่อยกลับไปเลย
อื
นะครับ
ม
และตอนนี้ก็ก็ยังไม่ได้เข้ามาไม่ได้ถ้าเข้ามาเราก็ต้องตรวจ ทางนี้ก็ต้องตรวจสอบว่าคุณคุณเข้ามาพอพอตอนตอนกลับไปเนี่ยคือคนมันแออัดนะครับเพราะฉะนั้นพอพอเข้าไปแล้วเนี่ยพอไปแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะมันเป็นข่าวลวงที่ว่าคุณจะต้องกลับไปเพราะว่าเขาจะยึดที่ยึดทางมีทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเขาก็ต้องกลับบ้านเกิดเมืองนอนเขาซะก่อนพอกลับไปแล้วไม่มีอะไรงานก็ไม่มีทำอดจากปากแห้งเขาต้องการอยากจะกลับมาหานายเก่านะครับมาเพื่อที่จะมาทำงานให้ให้ตามผู้ใช้แรงงานโดยเฉพาะทางด้านการเกษตรทางด้านประมง
ค่ะ โยนเอ่อ ค่ะ
ทางด้านอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรแปรรูปโลจิสติกอะไรพวกนี้นะครับเพราะเพราะเรา แรงงานกัมพูชาและที่สำคัญที่สุดก็คือพวกก่อสร้าง
อืม
งานก่อสร้างเนี่ยเราใช้แรงงานก่อสร้างผสมกับ ที่เขามี ไอ คิว นิดหน่อยที่เขาจะเป็นช่างเป็นอะไรบ้างนะฮะเป็นช่างไม้ช่างปูนอะไรต่างๆนี้เขาก็เขาก็ทำคือเราใช้แรงงานกัมพูชาพวกนี้เนี่ยเยอะ
อือหือ อืม ค่ะ
นะครับเยอะแล้วอันนี้ผู้ผู้ประกอบการเขาก็เป็นข้อกังวลตรงจุดนี้อยู่ที่ที่เรากำลังจะดำเนินการในการที่จะหาแรงงานจากทางอื่นมา
ค่ะ พอพูดถึงเรื่องที่จะโดนคดีพูดถึงปัญหาอะไรต่างๆในขณะเดียวกันคนกัมพูชาบางทีเขาก็กลัวนะคะพอฟังจากสื่อโซเชียลมีเดียหรือว่าข่าวสารอะไรมากมายเขาก็โอ้โหสู้รบกันหนักเลยคนไทยจะทำร้ายเขาหรือเปล่าหรือคนไทยจะกลั่นแกล้งอะไรเขาหรือเปล่ามันมีความเป็นชาตินิยมมันมีความปลุกระดมอะไรเรื่องพวกนี้ด้วยทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นสาเหตุหนึ่งที่กลับไปแม้ว่า บางทีกลับไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทำอะไรเท่าที่รับรายงานเป็นอย่างนั้นไหมคะหรือว่ายังไง
เออผมขอพูดในมุมนี้ดีกว่าครับ คนทั้งโลกไม่ว่าเราจะไปทำงานที่ประเทศไหนเนี่ยมีระบบกลางที่มาตรฐาน อย่างน้อยกติกาที่องค์การแรงงานระหว่างประเทศกำหนดเอาไว้เนี่ยทุกประเทศต้องปฏิบัติตาม
อืม ค่ะค่ะ
ยกตัวอย่างคนไทยไปทำงานที่อิสราเอลเนี่ย แม้ว่ามีภาวะสงครามที่นั่น
อ่า
คนไทยก็ยังทำงานอยู่เป็นปกติ
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งตอนที่สู้รบกันตอนนั้นเนี่ยคนไทยก็อพยพกลับมา ตอนนี้ก็ยังอพยพกลับไปที่อิสราเอลอีก
ก็กลับไปทั้งๆที่มันมีสงครามนะอ่า
ครับ ใช่ครับ ในคือในขณะที่ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยเป็นปัญหาในเชิงเกมการเมืองระหว่างประเทศ
อืม
แต่ประชาชนทั้งสองประเทศนั้นน่ะ ไม่ใช่เหยื่อหรือภัยของสงคราม แรงงานกัมพูชาที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยเป็นผู้แสวงหาโอกาสในชีวิต ฉะนั้นการที่เขาเดินทางกลับเนี่ยเขาจะหมดโอกาสในชีวิต
ค่ะ
เพราะปริมาณเงินที่ส่งออกไปจากประเทศไทยไปยังกัมพูชาเนี่ยมูลค่าต่อปีไม่น้อยกว่า สามหมื่น ล้านบาท
โอ้โห
ตัวเลขแบบนี้แหละครับ เป็นตัวเลขที่ทำให้คนกัมพูชาต้องคิด ถ้าคุณจะไปทำงานประเทศอื่น จะมีประเทศไหนที่ดีกว่าประเทศไทย
อือหือ
ไปทำงานเวียดนามดีไหม ก็ไม่มีข้อมูลแบบนี้ ฉะนั้นประเทศไทยจึงเป็นแหล่งธุรกิจที่ดีที่สุดสำหรับคนกัมพูชา